ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
ทองคำในดินไทย อย่าปล่อยให้แร่แรร์เอิร์ธเป็นแค่ดินในสายตาคนอื่น เจาะลึกความมั่นคงชาติกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้ลุงเชามีเรื่องที่อยากจะชวนพี่น้องมานั่งคุยกันอย่างเป็นกันเอง เรื่องนี้ไม่ใช่น้ำมัน ไม่ใช่การเมืองท้องถิ่น แต่มันคือดินที่เราเหยียบอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ลุงขอตั้งคำถามง่ายๆ ให้พี่น้องลองคิดตามดูนะครับ พี่น้องคิดว่าดินในประเทศไทยเรามีค่ามหาศาลขนาดที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกได้ไหมครับ บางคนอาจจะส่ายหัว บางคนอาจจะนึกถึงเรื่องเกษตรกรรม แต่ลุงจะบอกว่าวันนี้มีคำที่กำลังเป็นกระแสร้อน มันคือคำว่า แร่แรร์เอิร์ธ หรือแร่หายากครับ เมื่อเร็วๆ นี้ ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงการลงนามใน MOU ร่วมกับสหรัฐอเมริกา กรณีแร่แรร์เอิร์ธ นี่แสดงว่าทองคำในดินไทยกำลังถูกพูดถึงในระดับโลกแล้วครับ แร่แรร์เอิร์ธ อาจจะเป็นคำที่หลายคนไม่คุ้นหู แต่มันคือหัวใจของเศรษฐกิจโลกยุคใหม่เลยนะครับพี่น้อง ลองนึกภาพ รถยนต์ EV ไมโครชิป และปัญญาประดิษฐ์ ที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีทั้งหมดของโลกใบนี้ วัตถุดิบในการผลิต มันก็มาจากแร่หายากที่อยู่ในดินไทยของเรานี่แหละครับ นักวิเคราะห์บางท่านถึงกับเปรียบเทียบแร่หายาก ว่ามีค่าเทียบเท่าน้ำมันของตะวันออกกลางในอดีตเลยทีเดียว แต่ประเด็นที่ลุงเชาอยากจะชวนเจาะลึก ตามที่ท่านสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ หัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่ ได้ให้ความเห็นไว้ มันคือคำถามที่เจ็บปวดครับ ถ้าแร่ในดินเป็นของเรา แล้วทำไมมูลค่ามหาศาลถึงต้องไปอยู่กับคนอื่นครับ เรากำลังจะวนกลับไปเป็นประเทศผู้ขายวัตถุดิบราคาถูกอีกครั้งหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับพี่น้อง ลุงมองว่านี่คือเรื่องของความมั่นคงทางเทคโนโลยี และศักดิ์ศรีของชาติเลยทีเดียว พี่น้องลองคิดดูนะครับ ประเทศที่ไม่มีแร่ เขายังรวยจากเทคโนโลยีได้ แล้วประเทศที่มีแร่ จะยอมจนเพราะขาดงานวิจัยไปได้อย่างไรครับ ประเด็นนี้เชื่อมโยงไปถึง ด่านสุดท้ายของการศึกษาไทย ที่ถูกตีแตกนั่นคือมหาวิทยาลัยครับ รายงานล่าสุดของ Time Higher Education ปี 2026 ที่มีการพูดถึง มันส่งสัญญาณน่าเป็นห่วงนะครับ มหาวิทยาลัยไทยไม่ติดอันดับ1ใน 10 ของอาเซียน ในขณะที่มาเลเซียติดไปถึง 7 แห่ง และเวียดนามก็แซงหน้าเราไปอีก 3 แห่งแล้วครับ ลุงเชาว่า มหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่สถานที่เรียนหนังสือแล้วนะครับ มันคือโรงงานผลิตสมองในชาติ ที่ต้องสามารถแปรรูปความรู้ให้กลายเป็นนวัตกรรมต้นน้ำได้ ถ้าเราไม่มีนวัตกรรมต้นน้ำเราก็ทำได้แค่ขุดดินขึ้นมาขาย แล้วก็ซื้อชิป ซื้อเทคโนโลยีที่คนอื่นทำมาแล้ว ในราคาที่แพงลิบลิ่ว ดังนั้น ลุงเชาเห็นด้วยกับแนวคิดว่า เราต้องสร้างมหาวิทยาลัยนักรบวิจัย ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเอกสารราชการ การศึกษา การวิจัย คือความมั่นคงของชาติ ไม่ใช่ภาระทางงบประมาณ แต่ลุงเชาอยากให้กำลังใจนะครับ เพราะคนไทยเราไม่ได้เก่งน้อยหน้าใครในโลกนี้เลย ตัวอย่างชัดเจนมีให้เห็น อย่างศาสตราจารย์ดรเยดมิงชังจาก MIT ที่เป็นนักวิจัยระดับโลกด้านวัสดุศาสตร์ ท่านยังมีศิษย์เอกคนไทยถึง2คน ทั้งดรพิมพาลิมทองกุล และรองศาสตราจารย์ดรนงลักษณ์มีทอง ซึ่งทั้งคู่พิสูจน์แล้วว่าคนไทยเก่งจริง ปัญหาของเราไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับพี่น้อง แต่อยู่ที่ระบบสนับสนุน ที่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะผลักดันงานวิจัยเหล่านั้นไปสู่ตลาดได้จริง ในขณะที่สหรัฐเขากำลังฟื้นเหมืองเก่า เพื่อขุดแร่หายาก ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม เขาก็ตั้งสถาบันวิจัย วัสดุขั้นสูง แต่ประเทศไทยเรากลับยังไม่เห็นเป้าหมายใหญ่ที่ชัดเจนเลยครับ ลุงเชาจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งกำหนดยุทธศาสตร์วิจัยแห่งชาติ ที่มองไปข้างหน้า ให้มหาวิทยาลัยเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคแรร์เอิร์ธนี้ แร่ในดินมิใช่แค่หินผง หากยืนยงด้วยปัญญาพาคิดเห็น อย่าปล่อยดินแล้วกลับซื้อชิปมาเป็น จงสร้างเน้นสมองไทยให้เลิศล้ำ คำตอบว่าดินของเราจะกลายเป็นทองได้หรือไม่ มันไม่ได้อยู่ที่เหมืองนะครับพี่น้อง แต่อยู่ที่สมองและวิสัยทัศน์ของคนในชาติ มันอยู่ที่มหาวิทยาลัย นักวิจัยและรัฐบาล ว่าจะมองเห็นคุณค่าของมันแค่ไหน เราจะยอมขายดินราคาถูก แล้วกลับไปซื้อเทคโนโลยีราคาแพงจากคนอื่น ตลอดไปไม่ได้แล้วครับ การมีแร่แรร์เอิร์ธในมือ คือโอกาสทองครั้งสำคัญของประเทศไทย ที่เราจะเปลี่ยนสถานะจากผู้รับจ้างผลิต ไปเป็นผู้สร้างนวัตกรรม นี่คือเวลาที่เราต้องปลุกศักดิ์ศรีของดินให้เท่าเทียมกับศักยภาพของสมองไทย เพื่อสร้างความได้เปรียบทางเทคโนโลยี ลดการพึ่งพาต่างชาติ ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องตระหนัก และผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วครับ นี่คือทางเดินที่จะนำประเทศไทยไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืน ด้วยมือและสมองของคนไทยเอง ลุงเชาหวังว่าบทสนทนาในวันนี้ จะทำให้พี่น้องได้เห็นภาพรวม และเกิดการใคร่ครวญถึงอนาคตของชาติร่วมกันนะครับ ก่อนจะจากกันไป ลุงเชาต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่าน ที่สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงเชา เพื่อนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนสาธิตยานางาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทยครับ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ และนี่คือ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทยครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่